สวัสดีอเจ้าทั้งหลาย วันนี้ข้าขอนำเสนอ ภาษาค่ายวันละคำ และวันนี้ข้าขอนำเสนอคำว่า EXVENTURE เจ้าค่ะ
EXVENTURE นะครับคุณหญิง มันย่อมาจาก expansion แบบ adventure ก็คือเราจะขยายอาณาจักรพระเจ้าแบบ adventure ก็คือทั้งสนุก ทั้งมัน ทั้งลุย พร้อมที่จะผจญภัยไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม แต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงนำเรา เราจะต้องไปค่ายครั้งนี้ด้วยกันใน เดือนกรกฎาคมนี้ครับ Kingdom Expansion เฮ้ย ขึ้นไม่ไหวแล้ว ลงดีกว่า
ร่วมขยายอาณาจักรของพระคริสต์ ขยายใจขยายชีวิตพิชิตฝัน ร่วมพันธสัญญาไปด้วยกัน ค่าย Kingdom Expansion สุพรรณเอ๋ย
ค่ายพันธสัญญา 2018 Kingdom Expansion ขยายอาณาจักร วันที่ 27-30 กรกฎาคม 2018 ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต จังหวัดสุพรรณบุรี